สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขากันดีครับ คลิปที่แล้วผมได้นำเสนอเกี่ยวกับ ว่านเปาะ คลิปที่แล้วเสนอ เปาะหอม มาวันนี้ผมมาเจอกับเปาะหูช้างครับ ข้อแตกต่างของเปาะหูช้างกับเปาะหอมนี้ดูง่ายครับ เปาะหูช้างจะมีลักษณะใบที่ใหญ่ คือใหญ่มากครับ แล้วด้านหลังใบก็จะเป็นสีแดง ถ้าเขาคลี่แล้วแผ่ใบออกมันก็จะคล้ายๆหูช้างนะครับ เปาะหูช้างก็กินได้ครับเอาไปยำ ยำปลาทูยำ ทำทอดมัน เอาใช้กินเป็นผักจิ้มกับน้ำพริกได้ สรรพคุณก็คล้ายๆกันคือ ปรับสมดุลโลหิต กลิ่นก็จะมีกลิ่นคล้ายๆกลิ่นสมุนไพรครับ ถ้าแตกใบใหม่ๆนี่ใบเขาจะม้วน ม้วนเหมือนหลอดนะครับ บางท้องถิ่นเขาเรียกตูบมูบแต่จริงๆแล้วมีชื่อเรียกกันกันเยอะครับเรียกกันหลายชื่อ เป็นพืชในตระกูลว่านนะครับมีหัวหรือว่าเง่าอยู่ใต้ดิน หน้าแล้งก็จะหายไปพอหน้าฝนก็จะเห็น ด้านหลังใบก็จะเป็นสีเข้มออกสีแดง แดงอมม่วงครับ แต่ว่ารสชาติของเปาะหูช้างนี่ก็จะมีเจือขมนิดๆ ครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ